สวัสดีครับผมมาวินเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านสวนของผมนะครับผม นี่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ต่อถ่ายต่อเนื่องจาก คลิปที่ผมเดินทางมาบ้านสวนกับคลิปผาเมาอีแดงนะก็คือคลิปนั้นนะครับผมถ่ายช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลานะครับแต่คลิปนี้ผมถ่ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะก็คือผมมาบ้านสวนเนี่ยก็คือเป็นครั้งที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะคือผมไม่ได้ต่อถ่ายต่อเนื่องกันนะครับคือผมกลับไปบ้านผมนั่นแหละแล้วก็มาบ้านสวนอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทุกคนครับพามาดูข้าวนะรู้สึกว่าอันนี้จะสุกมากกว่าไอ้ตรงที่ผมพาไปดูรอบแรกนะ นี่นะครับผมเห็นไหม นี่เหลืองมากเหลืองมากนี่ครับเด็ดออกมาให้ดูเลย เห็นไหม นี่นะครับ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับนี่ ระหว่างที่ตาแล้วก็น้าของผมนะได้หว่านแหลงในสระของลุงนะอันนี้ไม่ได้สระที่อยู่หลังบ้านผมก็อยู่ห่างออกมาสัก ไกลพอสมควรแหละนะครับก็ได้ปลามาหลายตัวนะก็จะมีปลานิลนะครับก็ตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็มีปลาดุกนะตัวไซส์กลางๆนะครับก็ถือว่า ก็เป็นไซส์ที่เราเห็นตามในตลาดทั่วๆไปนะหรือว่าตามร้านอาหารร้านส้มตำนะครับนี่ในระหว่างที่อยู่ใกล้ๆกับสระนะครับผมนี่นะสระที่มาหว่านแหนะผมก็นี่เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะต้นนี้ผมบอกเลยว่าใหญ่มาก ผมว่าน่าจะ แบบกี่คนโอบนะเดี๋ยวลองนะครับดูดิ สองคนโอบนะครับผม นะน่าจะสองคนโอบนะ คือน่าจะต้นยางนานะครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ใหญ่มากๆสุดยอดครับ